ข้อมูลที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ หนึ่งกรัมนะสามารถบรรจุลงใน ดี วี ดี ได้ล้านแผ่น ความมหาศาลที่อัลลอฮ์สร้างมาถ้าคิดเป็นกรัมนะสามารถเอา ดี เอ็น เอ ข้อมูลที่ถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ หนึ่งกรัมเนี่ยเอาไปยัดลงในแผ่น ดี วี ดี ได้ล้านแผ่นคำถามคือถ้าเราเอา ดี วี ดี เปล่ามาล้านแผ่นเนี่ยเราบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลเกิดใน ดี วี ดี เดี๋ยวมันจะมีสารคดีเดี๋ยวมันจะมีบรรยายเดี๋ยวมันจะมีนู่นจะมีนี่จะมีละครอ่ะว่าไปสมมตินะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าผมมี ดี วี ดี อ่ะ ดี วี ดี อ่ะ ดี วี ดี เปล่าหนึ่งล้านแผ่น ดี วี ดี เปล่าหนึ่งล้านแผ่นเป็นไปได้ไหมทิ้งมันเอาไว้ทิ้งมันเอาไว้เดี๋ยวมันจะมีสารคดีเกิดมาเป็นล้านแผ่นเลยโดยไม่ต้องมีใครไปอัดวิดีโอถ่ายทำเดี๋ยวมันจะมีสารคดีมีบรรยายมีอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่อยู่ใน ดี วี ดี ล้านแผ่นทิ้งมันไว้สักแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะมีสักพักนึงสักล้านปีเดี๋ยวมันก็จะมีเป็นไปได้ไหมถามครับแต่บอกว่ามันไม่ได้ ดี วี ดี แผ่นเปล่าทิ้งไว้เฉยๆมันก็เปล่าอยู่ดีแหละมันจะเป็นแผ่นเปล่าอยู่ดีแหละนอกจากจะมีใครไปใส่ข้อมูลมันไว้อ่าเขาบอกเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เราก็ยกตัวอย่างเรื่อง ดี เอ็น เอ อ่าถ้าเรารู้เรื่องวิทยาศาสตร์ ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เนี่ยเป็นรหัสพันธุกรรม คนประเทศนั้นผมหยิกตาฟ้า ตาฟ้าตาชมพูผิวชมพูผิวขาวผิวดำผมหยิกทุกอย่างที่เป็นลักษณะของร่างกายมนุษย์เนี่ยถูกกำหนดด้วยกับรหัสพันธุกรรมที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ ที่เวลาใครเป็นพ่อใครไปจะไปสืบว่าใครคนนี้เป็นพ่อคนนี้หรือเปล่าไปทำคนนู้นท้องอย่างนั้นอย่างนี้ก็ตรวจ ดี เอ็น เอ นี่แหละเพราะ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ทุกคนไม่มีเหมือนกันเลย อ่าไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ เนี่ยเปรียบเสมือนถ้าจะพูดง่ายๆคือ ดี วี ดี แต่ยิ่งกว่า ดี วี ดี ยิ่งกว่า ดี วี ดี เขาบอกว่า ดี เอ็น เอ หนึ่งกรัมฟังให้ดีนะครับนักวิทยาศาสตร์พูดนะนี่ ดี เอ็น เอ หนึ่งกรัมอ่ะสาข้อมูลข้อมูลขอโทษข้อมูลที่อยู่ใน ดี เอ็น เอ หนึ่งกรัมนะ สามารถบรรจุลงใน ดี วี ดี ได้ล้านแผ่น ความมหาศาลที่อัลลอฮ์สร้างมาอัลลอฮ์สร้าง ดี เอ็น เอ มาแค่หนึ่งกรัมนะ แต่คิดเป็นกรัมนะสามารถเอา ดี เอ็น เอ ข้อมูลที่ถูกฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ หนึ่งกรัมเนี่ย เอาไปยัดลงในแผ่น ดี วี ดี ได้ล้านแผ่น คำถามคือถ้าเราเอา ดี วี ดี เปล่ามาล้านแผ่นเนี่ยเราบอกเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีข้อมูลเกิดใน ดี วี ดี เดี๋ยวมันจะมีสารคดีเดี๋ยวมันจะมีบรรยายเดี๋ยวมันจะมีนู่นจะมีนี่จะมีละครอ่ะว่าไปสมมตินะเป็นไปได้ไหมเดี๋ยววันดีคืนดีมันจะเกิดละครมันจะเกิดบรรยายมันจะเกิดสารคดีใน ดี วี ดี เองโดยไม่ต้องมีใครถ่ายทำเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี เอ็น เอ เป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่าล้านล้านเท่า ดี เอ็น เอ ในร่างกายมนุษย์เป็นไปไม่ได้ยิ่งกว่าล้านล้านเท่าเพราะฉะนั้นฝั่งที่เชื่อว่ามีพระเจ้าเป็นฝั่งที่มีเหตุผล ฝั่งที่ปฏิเสธพระเจ้าเป็นฝั่งที่ไร้เหตุผลเพราะไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้เลยในความเชื่อตัวเองนอกจากสิ่งที่ไม่เป็นวิทยาศาสตร์อาจจะอาจจะอาจจะอยู่งี้เหมือนกันนักวิทยาศาสตร์เปรียบเทียบในห้องสมุดอาจารย์มีนสมมติในห้องสมุดห้องสมุดหนึ่งมีหนังสืออยู่ล้านเล่มมีหนังสืออยู่หนึ่งล้านเล่มหนึ่งล้านเล่มนะ ถ้าผมบอกกับไปพวกเราไปบอกกับเพื่อนที่ไม่ใช่มุสลิมนะเฮ้ยหนังสือหนึ่งล้านเล่มอ่ะมันเกิดมาเองไม่มีใครไปเขียนมาหรอกมันเกิดมาเองกระดาษมันมาเองตัวอักษรข้อมูลมันมาเอง ไม่มีใครไปเขียนมันเชื่อป่ะไม่มีใครบ้าเชื่อหรอกเป็นไปไม่ได้ข้อมูลที่อยู่ในหนังสือก็ไม่ใช่ตัวอักษรที่เขียนสเปะสปะพิมพ์เหมือนพิมพ์ดีดดับปลาพิมพ์ดีดอ่ะให้ลิงมานั่งแป้นพิมพ์ดีดแล้วก็พิมพ์อ่ะเอาลิงจับลิงมาตัวหนึ่งแล้วทำยังไงก็ได้บังคับให้มันกดแป้นพิมพ์ดีดอ่ะถามว่าอักษรที่ออกมามันจะมีความหมายไหม ไม่มีความหมายอาจจะนานๆที่ไปไปฟุกพิมพ์มีความหมาย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้น ดี เอ็น เอ เนี่ยมันเหมือนกับหนังสือหรือตำราที่อยู่ในห้องสมุดคือมีความหมายเป็นประโยคมีความหมายไม่ใช่เป็นตัวอักษรที่มาเรียงกันโดยไร้ความหมายไม่ใช่เหมือนลิงพิมพ์ดีดไม่ใช่แบบนั้น ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยเหมือนกับตำราที่อยู่ในห้องสมุดคำถามคือเป็นไปได้ไหมล่ะตำราหนึ่งล้านเล่มที่อยู่ในห้องสมุดเนี่ย มันจะเกิดมาเองข้อมูลต่างๆที่อยู่ในหนังสือตำราแต่ละเล่มเนี่ยมันจะเกิดมาเองโดยไม่มีใครไปเขียนมันเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ impossible impossible เป็นไปไม่ได้แน่นอน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยยิ่งกว่าตำราล้านเล่มในห้องสมุดเสียอีก ดี เอ็น เอ ในตัวเราเนี่ยมันประกอบไปด้วยข้อมูลที่ชัวร์ๆที่แน่นอนของแต่ละคน ที่ไม่ลอกเลียนแบบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ เป็นข้อมูลที่แน่นอนที่มีความหมายไม่ใช่เหมือนตัวอักษรที่เอาลิงมานั่งพิมพ์แล้วก็ออกมาเป็นสเปะสปะไม่ใช่แบบนั้นแต่มันเหมือนตำราที่อยู่ในห้องสมุดเป็นล้านเล่มเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เชื่อว่าตำราที่อยู่ในห้องสมุดหนึ่งล้านเล่มเนี่ยนะไม่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ว่ามันจะเกิดเองโดยไม่มีคนเขียนน่ะคุณก็ต้องเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยิ่งกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า ดี เอ็น เอ ในร่างกายมนุษย์เนี่ยต้องมีผู้ที่ควบคุมมีผู้ใส่ข้อมูลมีผู้ที่ให้ข้อมูลมีผู้ที่กำหนดข้อมูลใครอะผู้ที่กำหนดข้อมูลก็ผู้ที่สร้างมนุษย์ไงง่ายนิดเดียวเพราะมนุษย์ถูกสร้างมนุษย์กำหนดข้อมูลใครไม่ได้มนุษย์เป็นผู้ถูกสร้างไม่ใช่ธรรมชาติสร้างธรรมชาติสร้างอะไรไม่ได้ธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตถ้าจะนิยามว่าธรรมชาติคือสิ่งที่ไม่มีชีวิตสิ่งที่ไม่มีชีวิตสร้างอะไรไม่ได้ไม่มีปัญญาสิ่งที่ไม่มีชีวิตมันสามไม่สามารถทำให้เกิดสิ่งใดได้เพราะมันไม่มีปัญญามันไม่มีความต้องการมันไม่มีเจตนารมณ์แต่อัลลอฮ์มีคุณลักษณะอัลฮัยอัลลอฮ์ลักษณะหนึ่งสิฟัตหนึ่งของอัลลอฮ์คืออัลลอฮ์เป็นผู้มีชีวิตนิรันดร์อัลกอยูมภาษาอังกฤษเขาเรียก self subsistence อัลลอฮ์ดำรงอยู่ด้วยตัวด้วยพระองค์เองด้วยตัวตนของพระองค์เองไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดที่เราอ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุสซอมัดอัสซอมัด อัสซอมัดคืออัลลอฮ์เป็นที่พึ่งของทุกสรรพสิ่งแต่อัลลอฮ์ไม่พึ่งพาสิ่งใดเลย